<laughs> This from Thailand for sure. Yeah, yeah.
Yeah, come, come, Metro.
No, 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 no. Someone angry. ตอนนี้เราก็
Yeah, I'm angry. I don't want to buy anything.
มาถึง Metro แล้วแต่ประเด็นอะลงรถบัส คนขับรถบัสรับคนเยอะมาก แล้วก็เวลากดกิ่งอะมันขึ้นโชว์แล้วว่าให้หยุดแต่เขาอะมองไม่เห็น ตลกปะ ก็เลยมีคนโมโหเมื่อกี้ตะโกนบอกเขา
And Beb, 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 you know, right? I'm used like this high voice because I'm trust you.
Yeah.
Okay?
อ่าโอเค
If say something,
Oh my god.
<laughs>
Oh my
no.
นางบอกว่าเสียงดังอ่ะ เพราะว่าเธออยู่ด้วย เพราะว่าเธอเป็นมวยไทยก็ มันไม่ใช่แล้วไหม นี่นะคะถึง Metro แล้ว เลยมานิดนึง โอ้ จะบ้าแล้วก็ไม่เปิดประตูด้วยนะเมื่อกี้ <laughs>
I understand.
เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน
I understand. Here no help, they drop.
Yeah, or maybe drop here.
But should should drop here because here there is hell drop. I thinking maybe that stop, but he again don't stop.
Yeah. ใหญ่มากเลยทุกคน ก็ feel feel แบบแมคโครใหญ่ๆอ่ะ
Come back.
เดี๋ยวเราเข้าไปดูของข้างในกันดีกว่า Oh, babe, they have shoe.
Yeah, I have everything.
Oh my god, everything really. วิของเยอะมากเลยนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็มีครบอะไม่ใช่แมคโครแล้ว
Ah, like this, you see?
อื
One thousand.
ม อืมกางเกงยีนก็มีนะจ๊ะ โอ้ babe <laughs> this big really and everything here. โอ้โห บอกเลยว่าว้าวมากจริงๆ มันแบบใหญ่มาก ใหญ่จริงจังนะคะ มีของแบบ อื้อหือ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ กระทงกระทะไมโครเวฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานา ยันเสื้อผ้ารองเท้า โอ้ย เบเกอรงเบเกอรี่มีให้ครบจบของคาวของหวาน อาหารทะเลนะคะ แอลกอฮอล์ก็มี ว่าง่ายๆ ครบจริงๆอะ แนะนำเลยนะ อันเนี้ย ไปมาครั้งแรกก็แบบ โอ้โห เดินกันเพลินมากนะคะ ถ้าใครมีเวลาหรือใครมาอยู่ตุรกีแรกๆอ่ะ ให้แฟนให้สามีให้ภรรยาพาไปเดินดู มีของไทยเข้ามาบ้าง แต่ไม่เยอะ แล้วก็ของญี่ปุ่นของจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองไปดูกัน
Bamboo. And here you see like potato or some like.
Yeah.
Or
No have, right?
what is?
Yeah. Price good เนาะ
Again take again take photo.
Yeah, yeah, yeah.
What do you want?
This real shrimp, right?
Yeah, yeah, yeah.
Real shrimp? Oh, oh, no, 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 no need, no need.
This and this price.
Ah, this remember this you search before ปูอัดปูอัด
Yeah, yeah, yeah. I show you, remember?
We call ปูอัด
Crab, crab.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm.
Oh, smoke salmon.
Norwich.
Okay.
Yeah,
Anchovy, right?
yeah.
What this?
This, you see, for this, ready cook. Just you will wait and put in something like I just want to you try.
Ah, babe, we should buy cheese here ไหม
Yeah, we Yeah, Reyhan.
อืม
Yeah.
อ๋อ นานี่เหรอ Really big เลยอ่ะ
Yeah, nane.
อ๋อ leek how much leek?
This?
Yeah.
Yeah, here. Sixty-four.
Sixty-four.
Yeah.
Oh, really up price. Last time just remember forty.
Yeah, charcoal.
Oh, they have
What?
ตะไคร้ in Thailand.
Mango. If you want.
This from Thailand for sure. Thailand, right?
Yeah.
Yeah, Thailand. <laughs>
You want?
No, I just want to know this price, right?
Yeah.
Yeah, หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ลีรา
You want coconut?
<laughs> Now I need coconut milk, not coconut.
Hmm? If you want, can.
อืม
Or mango and lime.
อืม Lime.
Yeah.
โทงเทง
No, it's not good. What do you think?
Yeah. No, because we have lemon.
I think it's great. If you want something, please tell me.
มาดูโซนชีสและซื้อชีสกันหน่อย หนาวมากเลยข้างในอ่ะ
It's not.
Babe, we need cottage cheese, right?
Yeah, I just checked it.
โซนเนี้ยที่เห็นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นโซนขายชีสเนาะ ในห้องเนี้ยคือจะแยกมาเลยนะคะ ก็คือหนาวมาก มีทั้งชีส นม ไส้กรอก ซูจุกแฮมนะคะ เต้าหู้ เรียกง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆมาเดินอ่ะ เหมือนที่เห็นกุ๊กเล่นกับสามีนะคะ กุ๊กก็จะแบบแกล้งเป่า เพราะว่าพูดแล้วควันออกปากเลยนะคะ ที่ Metro เนี่ยพูดตรงว่าใครทำร้านอาหารเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าอาหารเน้นๆ มาเดินคุ้มเลยทั้งเบเกอรี่ทั้งของคาวนะ ด้วยความที่ feel มันเหมือนซื้อคล้ายๆซื้อที่แมคโครอ่ะ เหมือนซื้อแพ็คก็จะถูกกว่าซื้อชิ้นธรรมดานะคะ แต่เท่าที่กุ๊กดูอ่ะ ชิ้นแยกบางอย่างอ่ะ มันก็ไม่ได้ถูกกว่าร้านข้างนอกมากนะคะ อันนี้ต้องไปสังเกตนะ เพราะว่าบางทีราคามันมีปรับขึ้นปรับลง อันนี้ก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าที่ Metro มัน feel ซื้อประมาณนี้นะจ๊ะ ของบางอย่างก็มีบ้างที่ถูกกว่าข้างนอกแน่นอน
I have like this bag, you see, and like this.
I guess
This Buddha.
yeah yeah because we
Next time don't forget about.
ที่ช็อปรอบนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ลีราตุรกี ก็เยอะอยู่อ่ะ ก็ที่แรกคิดว่าน่าจะพัน ห้ากว่าๆ
Yummy, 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 yummy. What you want?
No, I just see but but not like that we eat, right?
No, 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 not like this.
เออ
This kadayıf, remember kadayıf?
อ่าตอนนี้เราก็ออกมาแล้วจ้า
Check it out. She said if you want test, you can.
Yeah, we should check in there ไหม separate something
Can.
เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันได้นะจ๊ะ